ในโลกที่เราอยู่ บางทีก็น่าอยู่ แต่อันที่จริงแล้วมันมีทุกข์ปนอยู่ ทุกข์จากความหิว ทุกข์เกิดจากความคับแค้น เกิดจากความไม่พอดีต่างๆ บางคนก็ชอบร้อน บางคนก็ชอบฝน บางคนก็ชอบหนาว เหตุนั้นเราจะเลือกภูมิอากาศอย่างใดอย่างหนึ่งไม่ได้ จะต้องเป็นไปตามธรรมชาติหรือเกิดตามธรรมดา ทุกสิ่งมีการเกิดดับอยู่ตลอดเวลา แม้แต่ตัวเราก็ตาม บางครั้งก็เจอมรสุมต่างๆทำให้เรามีความเดือดร้อน ทำให้เรามีความทุกข์เรียกว่าภัยธรรมชาติ ธรรมะก็คือเกิดขึ้นตามธรรมดา เหตุนั้นเราจะหนีไม่พ้น เรียกว่าเกิดแก่เจ็บตายไม่มีใครสามารถจะหนีไปได้พ้น แม้แต่สรรพสัตว์ต่างๆกว่าเขา จะมาเป็นอย่างนั้นก็ใช้เวลานานแม้เรามาเป็นมนุษย์ เราก็ใช้เวลานานมากกว่าเราจะ ใช้เวลาในการที่จะเป็นพระอริยบุคคล เหมือนกับบุคคลทั้งหลายที่เกิดมาแล้วได้หมดกิเลสไปซึ่งเป็นเรื่องที่ทำได้โดยยากยิ่ง ต้องให้ทานรักษาศีลหรือมีบุญมากๆ จึงจะเอาชนะสิ่งต่างๆเหล่านี้ไปได้ ไม่เช่นนั้นเราก็จะต้องเกิดมาเจอคู่ครอง เจอพ่อเจอแม่เจอเพื่อนในบางครั้งก็ไม่ได้ เจอกันเพื่อความสุขบางทีก็มีการทะเลาะวิวาท มีความกระทบกระทั่งกัน ถ้าเราทนได้ก็ดี ถ้าเราทนไม่ได้เราก็พ่ายแพ้ก็เกิดการทะเลาะวิวาท พระเจ้าตรัสว่าบุคคลผู้ที่เจอภัยต่างๆแม้แต่บุคคลผู้ที่โกรธเกลียด หรือวิวาททะเลาะกันเหมือนกับบุคคลผู้ เหมือนกับช้างที่เข้าสู่สงครามก็จะต้องทนต่อ มีดหอกดาบต่างๆแต่ถ้าใคร เข้าไปในจุดนั้นได้แล้วก็ผ่านออกมาได้ หมายถึงว่าปลอดภัยไม่กระทบกระทั่งเขา หรือว่าไม่มีบาดเจ็บบุคคลนั้นถือว่าเป็นผู้ฉลาดแต่บุคคลเมื่อเข้าไปในกลุ่มความโกรธแล้ว หรือเจอภัยต่างๆเจอมรสุมเข้าไปตรงนั้นแล้ว ส่วนมากก็เอาตัวรอดได้ยากก็ไปกระทบกระทั่งกับเขา ไปทะเลาะวิวาทบางทีก็ขึ้นลงขึ้นศาล มันอยู่ที่เราอดทน ยับยั้งชั่งใจเมื่อรู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้น เราก็ต้องใช้ความอดทนตั้งใจไว้ก่อน ว่าเราจะไม่ประพฤติสิ่งนั้นสิ่งนี้ให้ตนเองเดือดร้อนให้คนอื่นเดือดร้อนเมื่อเรารู้เหตุรู้ผลมันก็เกิดจากกรรมเก่า คนเราอดกระทบกระทั่งไม่ได้ที่จะต้องเจอ คำพูดล่วงเกินบ้างเจอการกระทำของผู้อื่นบ้างเจอจากภัยธรรมชาติดินฟ้าอากาศบ้างบางทีเราก็ตั้งใจว่า เราทำมาหากินจะต้องได้เท่านั้นเท่านี้ ปีนี้จะต้องดีกว่าปีก่อน บางทีก็แย่กว่าปีก่อนก็มี เพราะภัยธรรมชาติเกิดขึ้นไม่บอกใคร ทำลายพืชผลธัญญาหารบ้านเรือนบ้าง เหตุนั้นคนที่วางแผนชีวิตดี เลือกภาค หรือว่าเลือกสถานที่เพาะปลูก เรียกว่าดูดินฟ้าอากาศดูทำเลต่างๆ แล้วก็ปลูกแล้วก็ลงทุนหรืออยู่อาศัยก็ตาม ว่าเราอยู่ตรงนั้นเนี่ยมันจะมีความปลอดภัยไหม เหตุนั้นธรรมชาติดูดีก็ มีความสุข เมื่อฟ้าหลังฝน เราก็เห็นความสดชื่น เสียงไม้เสียงฝนเสียงธรรมชาติในป่า มันเหมือนกับการมีงานอยู่ตลอด งานในเมืองเราจะเห็นว่าต้องมีการเตรียมตัว จึงจะมีความรื่นเริงบันเทิงใจ แต่เสียงจากธรรมชาติเสียงน้ำเสียงจิ้งหรีด เสียงใบไม้ เสียงสัตว์ต่างๆ ก็เป็นเครื่องดนตรีทำให้ป่าหรือว่าลำธารนั้นมีความไม่สงบ มีความสุข มีความรื่นเริงอยู่ตลอดเวลาด้วยเสียงธรรมชาติ ฉะนั้นเราจะต้องศึกษาเราจะต้องดู ชีวิตนั้นถ้าเกิดว่ามีหน้าแล้งอย่างเดียว มีหน้าฝนอย่างเดียว มีหน้าหนาวอย่างเดียว คนก็คงจะเบื่อตาย หรือเด็กเกิดมามันไม่โตมันเด็กอยู่อย่างนั้น คนเจ็บก็เจ็บอยู่อย่างนั้น หรือตายแล้วไม่มีการเกิดอีก คนเราจะทุกข์มากกว่านี้ เหตุนั้นธรรมชาติต่างๆ หรือความเปลี่ยนแปลงต่างๆ นี่แหละ ทำให้ชีวิตคนมีความสุข ถ้าเรามีความสุขอย่างเดียวไม่มีความทุกข์มา เราก็ไม่รู้ว่าความสุขคืออะไร หรือเวลาเรามีความทุกข์ไม่มีความสุขมาเปลี่ยนแปลงไม่เข้ามาบ้าง ชีวิตเราก็จะไม่รู้เลยว่าความสุขคืออะไร ความทุกข์คืออะไร เหตุนั้นมีฝนตกบ้าง แดดออกบ้าง ชีวิตเราจึงเป็นชีวิตที่มีคุณค่า เป็นชีวิตที่มีรสชาติ เราก็จะอยู่โลกนี้อย่างมีความสุข เหตุนั้นฟ้าหลังฝนหรือคนเมื่อวานผ่านความทุกข์ไปได้ เมื่อ มรสุมผ่านไปแล้วชีวิตเราจะมีความสดชื่น เหตุนั้นใครที่เจอปัญหาชีวิตหรือมรสุมต่างๆ จะเป็นโรคภัยไข้เจ็บก็ดี มรสุมจากความยากจนก็ดี จากการเบียดเบียนต่อดินฟ้าอากาศก็ดี นั่นเป็นเหตุให้ชีวิตเราจะเจอสิ่งที่ดีงามและจะเจอกับความสดชื่น สังเกตได้ว่าเวลามรสุมจะมาก็ทำให้มีความมืดมน แต่เมื่อผ่านไปแล้วก็ได้ความชุ่มฉ่ำ ทำให้เรานั้นมีน้ำมีอากาศหายใจที่ดี แล้วก็ลงทุนต่อสู้ ปลูกพืชปลูกผักต่อไป ฉะนั้นชีวิตเราจะเวียนอยู่อย่างนี้ เวียนอยู่กับธรรมชาติ เวียนอยู่กับการเวียนว่ายตายเกิด เวียนกับบุคคลต่างๆ ไม่มีใครจะอยู่กับเรานาน แม้แต่ลูกหลานญาติพี่น้องเพื่อนฝูงก็ตาม บุคคลเหล่านั้นก็เป็นเพียงทางผ่านของชีวิต มาเจอเราแล้วก็ผ่านไป เจอเราแล้วก็ผ่านไป คนจำนวนมากที่มาพบกับเรามาเจอกับเรา บุคคลนั้นเดี๋ยวก็จากไป ไม่มีใครอยู่กับเราทน เราก็ดูจากพ่อแม่เรา เราอยากจะอยู่กับคนที่เรารัก พี่ป้าน้าอาเพื่อนฝูง แต่บุคคลนั้นก็ไม่มีเวลาจะอยู่กับเราให้มีความสุขนานไปได้ หรืออยู่ให้ความอบอุ่นต่อเราไปได้ ในที่สุดพวกเขาก็ต้อง จากไป บางทีก็เวียนมาหาเราอีก
ในแล้วค่ะทุกคน
แต่บางครั้งผ่านมาในชีวิตเราแล้ว เขาก็ไม่กลับมาอีกเลย
เย็นดีนะคะปกติ ในแล้วค่ะทุกคน
ไปเจออีกครั้งหนึ่ง ก็จากโลกนี้ไปแล้ว เหตุนั้น คนที่เจอกันบางครั้งก็เป็นการเจอครั้งสุดท้ายก็มี เราอยู่กับใครก็ตาม ก็ทำให้คนนั้นเขารัก อยู่กับใครก็ตาม อย่าไปก่อศัตรู อยู่ที่ใดก็ตาม ต้องมีความรัก มีความเอื้อเฟื้อต่อกัน เหมือนกับเราอยู่กับธรรมชาติ เราจะต้องเข้ากับธรรมชาติให้ได้ เราไปอยู่ที่ไหนก็ตาม เราก็จะต้องเข้ากับบุคคลนั้นให้ได้ เรียกว่าอย่าเป็นคนใจแคบ ต้องเป็นคนที่ใจกว้างขวาง มีใจเอิบอาบเอิบอิ่ม เจอใครก็ถือว่าเป็นเพื่อน ร่วมเกิดแก่เจ็บตาย ผู้ร่วมใช้กรรมใช้เวรด้วยกันทั้งนั้น เป็นคนที่น่าสงสารทั้งนั้น เจริญพร เหตุนั้นนะโยม เราก็จะต้องใช้ชีวิตของเราเนี่ยให้คุ้มค่ากับที่เกิดมา เพราะว่าสายตาเราเนี่ยมันก็ใช้ชั่วคราว เดี๋ยวมันก็ฟ้าก็ฟาง เสียงของเราก็ไม่ดังอยู่อย่างนี้บางวัน หรือบางครั้งต่อไปมันก็หมดแรงเสียงแห้งเสียงแห้งเสียงแหบ หรือไม่มีเสียงต่อไป หรือหูที่เราได้ยินปัจจุบันเนี่ย เราได้ยินเสียงเพราะได้ยินเสียงเพลง ได้ยินเสียงคุยกัน แต่สักวันหนึ่งเสียงนี้มันก็ไม่อยู่อย่างนี้ตลอดหรอก มันก็เป็นไปตามวัย เรียกว่าชรา ใครได้อยู่ยันชรา หรือว่าได้อยู่ยันแก่ ก็ถือว่าเป็นบุญของเราแล้ว เราได้เห็นธรรมชาติสวยๆ เห็นน้ำตก เห็นพงหญ้า เห็นปลา เห็นน้ำใสๆ หรือได้ยินเสียงธรรมชาตินี่ก็ถือว่าเป็นมงคลของเราแล้ว ฉะนั้นคนที่โง่เท่านั้นเลยที่จะอยู่อย่าง ไร้ความหมาย ไม่มองเห็นโลกที่สวยงาม มองดูว่าโลกนี้เป็นที่ก่อความทุกข์ทั้งหมดมันก็ผิด เพราะโลกนี้มันสวยงาม เราเลือกได้ แม้แต่บุคคลเราก็เลือกได้ เราจะเลือกคนดีหรือเลือกคนชั่ว ถ้าเราไปคบคนไม่ดีเขาก็เดือดร้อน ถ้าเราคบคนดี ชีวิตเรามันก็มีความหมาย ก็มาหนุนชีวิตเราให้มีความสุข ฉะนั้นพระเจ้าบอกว่าให้เราคบคนดี เหมือนกับเราอยู่กับธรรมชาติ ต้องอยู่กับธรรมะ คนที่มีธรรมะ